ก็พอหมานอยู่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮาก็ตกปลาคือเก่าพี่น้อง อยู่หนองน้ำใหญ่ครับผม สระหน้าเทศบาล มื้อนี้กำลังมาครับ น้ำก็เริ่มขึ้นอยู่ ฝนตกใส่หลาย น้ำขึ้นฮอดพี้ละ ก็มีคนหนึ่งตกอยู่พู้นนะ มุมพู้น นี่ครับ หม่องนี้ก็เป็นหม่องน้ำออก ปลาหลายอยู่ครับช่วงนี้ ปลานิล ปลาตอง ปลาตองกาย ปลาตอง หรือปลาฉลาดนะ ตกปลาได้ห้ามหว่านแหครับ เหยื่อเฮาใส่กะเหยื่อครอบจักรวาลคือเก่า ไส้เดือนครับผม พี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าปลาหยังสิกิน สองคัน มื้อนี้เอามาสองคัน ถ้าเบิ่งก่อนว่าปลาใดสิกิน น่าจะใส่หัวเดียวมั้ง เบิ่งทรงนี่ ผมใส่สองหัวมื้อนี้ หัวเบ็ด น่าใส่หัวเดียวต่อไป รอบเบอร์สี่พันครับ แต้มแรกครับผม แต้มแรกจะเป็นปลาค่อครับผม ปลาค่อหรือปลาช่อนครับผมนี่ ตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวน้อยๆ แต้มแรก ก็พอหมานอยู่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม พอได้ต้มอยู่ครับผม นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ ซิดเบ็ดเอาครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ธรรมดาครับผม นี่ครับ พอได้กินอยู่ครับผม มื้อนี้ แซ่บๆ อีกแล้ว น่าจะผัดเผ็ด